คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมนำบรรยากาศของการรอพระทันใจนะครับ ที่หมู่บ้านใกล้ๆกันนะครับผม ที่ เอฟ ซี ฝาก เงินมาทำโรงทานด้วยนะครับ ผมเก็บภาพโดยรวมมาให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวๆ เดี๋ยวผมจะตัดให้ชมแบบเต็มๆอีกทีนะครับผม ไปดูบรรยากาศของวันนี้เลยครับ
ครับผมเข้าด้านเดียวออกด้านเดียวเลยนะฮะ ออกมาด้านนี้เลย ว่าครับ ตอนนี้หมดไปถังกว่าๆแล้วครับผม ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ โอ้เหลืออีกสองถังกว่านะฮะ ของเยอะครับผม เอฟ ซี ของแม่ข้าวปั้นฝากมาทำบุญด้วยนะครับ ก็เลยได้ทำเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็แจกไปเรื่อยๆนะฮะ เอฟ ซี แม่ข้าวปั้นฝากมาทำบุญด้วยครับผมก็เลยได้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องร้อนนะครับเครื่องจะดับไปเองซะส่วนใหญ่นะครับผม เราก็จะแจกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผมจนกว่าจะหมดนะฮะตอนนี้ก็เด็กๆรู้แล้วนะครับก็เข้าแถวมาอีกยาวเลยนะครับ นี่ฮะเปิดออกมาอีกถังครับผมโอ้ย อยู่ตรงนี้เป็นถังนะครับผมนี่อยู่นี่ตรงนี้อีกเยอะเลย นี่คือคุณยายทวดของแม่ข้าวปั้นนะครับ เอ้ยน่ารักจังเลย ซูชิยังไม่หมดนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ของแม่ข้าวปั้นทุกท่านนะคะที่โอนตังเข้ามาช่วยทำให้ซูชิที่เราแจกวันนี้เยอะขึ้นนะครับ ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ โอ้ยเยอะเลยครับผมยังเยอะอยู่เลยฮะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับขนาดทำมาขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้าเราจะทำเยอะขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้ก็ทำมาตั้งแต่ตีสอง <laughs> ตีสองมาแจกอีกทีก็สี่โมงครึ่งนะฮะ ของเช้าวันนี้นะครับผม